เป็นสถานที่ลานธรรมที่พักที่อาศัย มาแล้วก็จะได้จำวัดอยู่ตรงนี้สักคืนหนึ่ง
ครับผม
อาศัยห้องน้ำห้องส้วมที่หลับที่นอน
ครับ
อาศัยข้าวน้ำโภชนาจากญาติโยมด้วย
ครับผม
ได้มาบอกบุญญาติโยมที่อำเภอของเรา
ครับ
อยู่ที่สถานที่ โรงเรียนนี้
ครับ
มีความประสงค์ อยากให้ญาติโยมรู้จักการทำบุญทานรักษาศีลภาวนา
ครับ
ก็ตอนเย็นสมมติว่าเรามาวันนี้ก็ตอนเย็นก็ประมาณหกโมงได้มาญาติโยมทำวัดเย็น
ครับ
แล้วก็ใช้ธรรมะโอวาทสักหน่อยหนึ่ง ประมาณสัก ไม่เกินสามทุ่มเนาะ
ครับสองทุ่มกว่าๆนะครับ
วันนี้นะครับเนาะ
มาบ่บ่ครับเดี๋ยว
หรือวันไหนครับ
วันที่เราจะเราจะกำหนดให้
ครับ
อ๋อครับผมครับผมได้
ครับ มื้อนี้บ่ทันดอกครับ
ครับผม
<laughs>
ครับ
ว่าวันถัดไป ขอคืนวันถัดไปก็ที่สาม
ครับ
อาญาติโยมนั่งสมาธิภาวนา
อันนี้อยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนอย่างนะครับ
พอที่สี่ก็จะพาญาติโยมฉันวัดเช้า
อ๋อโรงเรียนบ้านม่วง
วิทยาคม
ครับ
พิทยาคม
บ้านม่วงใหญ่ครับ
พอที่ห้าก็ใช้โอกาสญาติโยมสนทนาธรรม
ครับ
พอใกล้เวลาหกโมงประมาณที่ห้าครึ่งก็
ครับผม
เตรียมตัวรับบิณฑบาต
ครับ
ครับ
พอหกโมงก็จะรับบิณฑบาตฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็กลับไป
ครับ
เดี๋ยวผมมาก็ได้
อืม
คือทางโรง พยาบาลสกลนครของเรา ถ้าว่ามีความจำเป็น เราขออาศัยบารมีหลวงตา อยากได้เครื่อง มือการแพทย์
ครับผม
ในการผ่าตัดทางเดินปัสสาวะ
ครับผม
ผู้ป่วย สมัยก่อนท่านว่ามันผ่าตัดมันจะเป็นแผลแผลกว้าง
ครับ
รักษาก็นานหายทีนี้ท่านว่าไม่ทันสมัยเจาะนิดเดียว
ครับ
อยากได้มูลค่ามากไหมสามล้านห้า
ครับ
ตาก็ไม่มีเงินแต่ว่า อาศัยบารมีก็เลยมาบอกบุญญาติโยมแต่ละอำเภอภายในจังหวัดสกลนคร
ครับ
สิบแปดอำเภอก็จะ
ครับผม
บอกทุกอำเภอ แล้วก็มีศรัทธาก็ร่วมกัน ซื้อเครื่องมือการแพทย์ถวายหลวงตาและหลวงตาก็จะ มอบให้ทางโรงพยาบาลของเรา
ครับ แล้วมาปฏิบัติธรรมนี้สี่วันใช่ไหมครับปฏิบัติธรรมสี่วันใช่ไหมครับหรือว่าที่ที่หลวงตาพูดเมื่อกี้
มัน
พี่ถิ่นอธิบาย
ก็มี วันวันวันในสองวันครับ ตอนเย็นตอนเย็นทำวัดเย็นแล้วก็ตอนเช้าก็ทำวัดเช้าแล้วก็ฉันภัตตาหารแล้วก็กลับเลยครับผม
อ๋อแสดงว่าคืนเดียว
ครับคืนเดียว
อ๋อผมฟังตอนแรกนึกว่านึกว่านึกว่า
ครับคืนเดียวครับผม
สี่วัน คืนเดียวอ๋อครับ
คืนเดียว
คือเรามาสมมติว่าสมมติว่าเรามาวันนี้นะ
ครับผม
แล้วก็ตอนเย็นหกโมงแล้วก็อาญาติโยมทำวัดเย็น ก็พูดคุยกับญาติโยม
ครับ
อย่างที่ว่านะให้ธรรมะโอวาทสักหน่อยนึง มาเพื่อมีความประสงค์อะไร ปรารถนาอยากให้ญาติโยมรู้จักการทำบุญทานรักษาศีลภาวนา
ครับ
อนุเคราะห์สงเคราะห์กัน
ครับ
ละความชั่วทำความดี
ครับ
ก็เลยพูดถึงเรื่องนี้แหละเรื่องที่ทางโรงพยาบาลท่านมีความจำเป็นแล้วมาขออาศัยบารมีหลวงตาจะแนะนำให้ท่านฟัง
ครับ
ถ้าใครมีศรัทธาก็ร่วมกันซื้อแล้วก็ถ้าได้มาแล้วหลวงตาก็จะเอาให้โรงพยาบาล
ครับ
ตอนเช้าผมว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าตีสามหลวงตาก็จะพานั่งสมาธิภาวนาอยู่ที่ลานธรรม
ครับ
เราจัดไปแล้วพอตีสี่ก็จะพาญาติโยมทำวัดเช้าพอทำวัดเสร็จแล้วก็ให้โอกาสญาติโยมสนทนาธรรม
ครับ
ตอนที่ห้าครึ่งหลวงตาก็จะเตรียมตัวรับบิณฑบาตเข้าห้องน้ำห้องส้วมพอใกล้หกโมงเราก็จะรับบิณฑบาต
ครับ
ทานอาหารเสร็จแล้วก็ญาติโยมกลับไป
ครับ
มีความประสงค์อย่างนั้นแหละ
ครับ
ได้มาขออาศัยบารมีอาศัยสถานที่
ครับ ครับผม
ท่านมาอาศัยเราเราก็บอกว่าหลวงตาไม่มีแต่ว่าอาศัยแรงกายแรงใจแรงทรัพย์จากญาติโยม
นี่แสดงว่าวันจะมาวันที่สี่
อันนี้ต้องดู
ใช่ไหมครับหรือว่าหรือว่ากำหนดกำหนดวันหรือยังครับ
ทางวันที่
เพราะถ้ากำหนดวันก็จะได้ประชาสัมพันธ์คณะ
ครับครับ
ญาติโยม
จะ
แล้วก็ชาวบ้าน
ที่สามที่สี่จะทันไหม
สามสี่เดือน
สามสี่
เดือนกรกฎา
เดือนกรกฎาคม
กรกฎา
เดือนกรกฎา
ใกล้ไปบ่อยู่ใกล้ไปบ่
ก็ ไม่ใช่เจ้าค่ะแต่ว่าเพราะว่ามันมีกิจกรรม
อ๋อมันมีกิจกรรมอ๋อถ้าต้องต้องต้องดูต้องต้องต้องดูของโรงเรียนด้วย
ตลอดอะค่ะเราก็ ปรับไปตามค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่มีค่ะ
อ่า
ยังไม่มีติดเลยค่ะสามสี่ไม่ติดค่ะ
สามสี่
เป็นวัน
สามสี่กรกฎาใช่ไหมครับ
วันจันทร์อังคารเหรอคะอังคารพุธสาม
ครับ
สามสี่จันทร์อังคารวันจันทร์วันอังคาร
สี่ เดือนกรกฎา
วันจันทร์นี้จะมาตอนเย็นประมาณสี่โมงก็มาถึง
อ๋อวันวันวันที่สามนี่มา
วันที่
มาเย็น
มาช่วงเย็นประมาณสี่โมงเย็นนะครับเนาะ
ครับสี่โมง
ทำมันเย็น
สี่โมงเย็นแล้วก็
เย็น
ตอนเช้าก็ประมาณ
ตอนเช้าวันที่สี่
ฉันภัตตาหารเสร็จก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
ไม่ไม่เกินเจ็ดโมง
ประมาณเจ็ดโมงเสร็จ
ไม่เกินแปดโมง
ตอนเช้า
อ๋อแสดงว่าตัวนี้ก็คืองานก็จะเป็นเย็นก็จะปฏิบัติธรรมเย็นวันที่สาม
ครับ
ครับ
ครับแล้วแล้วเช้าก็บิณฑบาตฉันภัตตาหารแล้วก็ก็เคลื่อนออกจากตรงนี้
ครับ ครับ
ครับ
โอเคครับได้ครับผม
ได้เนาะ
ได้ครับผม
มามาถึงนี่ประมาณสี่โมงเย็น
สี่เขียนละเอียดสี่โมงครับผมทีนี้ทางเรียนต้องได้เตรียมอะไรไว้บ้างครับผม
ก็คือที่พักที่อาศัยของหลวงตาก็จะเป็นที่ไหนก็ได้แล้วแต่ญาติโยมจัดให้ถ้าเป็นอยู่ห้องก็
ครับ
ใกล้ห้องน้ำห้องส้วมก็
ครับ
จะมีเนี่ยโยเนน
ครับ
ตามมาก็จะนอนร่วมกัน
ครับ
ครับ
แล้วก็มันจะมีญาติธรรมที่เดินตามประมาณสิบท่านเนาะ
ครับ ครับประมาณสิบคณะลูกศิษย์ที่เดินตามที่ที่มาตาม
ครับงั้นก็ท่านท่านท่านลองเลยขอเบอร์
ครับได้ได้
ก็จะได้โทรประสานรายละเอียดต่างๆว่าคณะติดตามมีเท่าไหร่อะไรต่างๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับครับ
ตามท่านมาแล้วก็ ธรรมดามันก็ มีผักมีดอกเนาะ
ครับผม ครับ
ที่พักที่อาศัยของน้ำมัน
ไลน์เดี๋ยวผมจะได้ส่งให้เนาะผมจะได้ส่งให้รูปแบบให้
ร่วมกันวัดเย็น
ครับผม
ทำวัดเช้า
ทำวัดเย็นแล้วก็ปฏิบัติธรรมถึงประมาณสามทุ่มนะครับท่าน
ประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับผม
สามทุ่ม
ว่ามาถึงแล้วหลวงตาก็จะพาธรรมะประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆสักหน่อยหนึ่ง ต่อจากนั้นก็ให้ธรรมะว่าญาติโยมเข้ามาเพื่ออะไร
ครับ
ความประสงค์อย่างไรก็จะแนะนำให้เราฟัง
มันม่วงค่ะ
แสดงว่าญาติญาติโยมนี้ไม่ไม่ได้พักอยู่ในโรงเรียนนะครับเนาะ
ขนาดสอง
ญาติโยมนี้ไม่ไม่ได้พักในโรงเรียนนะครับ ไปกลับ
ไม่ได้พัก
ไม่ญาติโยมต้องพักพักพักที่โรงเรียนนี่นะ
ญาติโยมก็ต้องพักที่โรงเรียน
ห้องไหนก็ได้แล้วก็นอนรวมกันได้
เดี๋ยวผม
แสดงว่าทำเหมือนกับเป็น
อันนี้มันเป็น
เป็นปฏิบัติธรรมหนึ่งคืน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ของโรงเรียน
เอ่อที่พักที่โรงเรียนนี่มีเฉพาะผู้ที่ผู้ที่ตาม
ของโรงเรียนอำเภอสว่าง
ถ้าญาติโยมแถวนี้ก็เข้ามาทำวัดเย็นก็กลับบ้านเช้ามาทำวัดเช้าใส่บาตร
อ๋อแต่อ่าภาคนี้เฉพาะไอ้
เพราะว่าอันนี้ท่าน
หลวงตากับผู้ติดตาม
ครับ
นะครับส่วนส่วนญาติโยมที่ที่มาปฏิบัติธรรมก็คือฟังธรรมเสร็จก็ก็กลับบ้าน
ครับ
ครับผมครับผม
เช้า
แล้วมา
ก็ก็ไม่ยากครับถ้าอย่างนั้นก็ไม่ยาก
เรามาใส่บาตร
ครับผม
ถ้าเกิดว่าญาติโยมในหมู่บ้านของเราในอำเภอของเรา
ครับ
มาร่วมทำวัดเย็นและวัดเช้าก็แล้วแต่
ครับ
หรือว่าทำวัดเสร็จแล้วเสร็จภารกิจแล้วก็ไปพักอยู่ที่บ้านของท่าน
ซื้อซื้อลาย
เอามาใส่บาตร
ที่
ครับ
มีพักเพราะเฉพาะ
ท่านโทรมา
ญาติธรรมที่เดินตาม
โทรในไลน์
นะคะ
ไลน์
นี่บิณฑบาตบิณฑบาตในในโรงเรียนหรือว่าออก
ในโรงเรียน
ข้างนอกครับผม
ใน
ในโรงเรียน
ที่เราทำนั่นแหละ
โอ้ในลานธรรมครับผม
มากน้อยก็บิณฑบาตฉันอยู่ตรงนั้นก็
ถ้าบอกว่าเป็นสมุดคืน
เออ
แสดงว่าไม่ได้เปิดสาธารณะ
ญาติโยม มาร่วมทำบุญใส่บาตรอยู่ที่ลานธรรม
ครับ
ถ้าท่านมาตอนกลางคืนตาก็จะบอกว่าพรุ่งนี้เช้าหลวงตารับบิณฑบาตอยู่ตรงนี้
ครับ
ถ้าใครมีศรัทธาอยากร่วมทำบุญใส่บาตรก็เรียนเชิญเชิญพร
ครับผม
ถ้าไม่มีครับคนสองคนก็มาบิณฑบาตแล้วก็ฉันไป
ครับผม
เดี๋ยว
แต่ก็คิดว่าน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนี่เอาเอาไม้เอาไม้ เอาไม้ลองสแกนใหม่ก็ได้
เอาของท่านนั่นแหละเพราะว่าอันนี้ไม่ไม่ได้เปิดศาสนา
อีกอย่างหนึ่ง
ครับอ่าลองสแกนเอาไปก่อน
ญาติโยมมา
ลอง
อาศัยห้องน้ำห้องส้วม
ครับผม
บางทีเขาจะรบกวนด้านนั้นละ เรามาแล้วก็ต้องเดือดร้อน
อะไรครับผมนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงตา
เนาะ
ครับ
ไม่ไม่ครับ
มามาก็
เพิ่มเพื่อนเนาะ
ห้องน้ำห้องส้วมมีเยอะอยู่ครับ
ครับ <laughs> มันต้องเพิ่มเพื่อน ครับ
แต่ก็ใช้เวลา ระยะ ตอนเช้าวันถัดไปก็ประมาณสัก
ได้ปะครับ
ถึงแปดโมงแต่อาจารย์ช้านะ
ครับ
บางเผลอๆก็ยังไม่ถึงประมาณสักเจ็ดโมงครึ่ง
ครับผม
ออก
ครับ ได้
วันที่สามที่สี่เนาะ
ครับวันที่สามที่สี่ครับ
โยมทำวัด สถานที่จัดก็ ไม่ต้องหรูหราว่าถ้าเป็นเป็นโดมเป็นอะไรนี่ใจ
ครับ ครับ
เป็นหอประชุมครับจะมีหอประชุมอยู่ทาง
เออ
อ๋อตรงเขียวเขียว
ทางเข้าด้านหน้า
ครับครับ
เขียวเขียว
จะเหมาะครับเพราะตรงนั้นก็รับคนได้ประมาณห้า
ตรงเขียวเขียว
เดี๋ยวท่านส่ง
หกร้อยคน
โอ้
มาใหม่
ทั้งอำเภอนี่ก็ไม่เต็มเนาะ
คง <laughs> ก็คือ ก็หอประชุมก็
ที่ว่า
ใหญ่ นักเรียนเยอะมาก
ก็หอประชุมใหญ่
ไป จากนี้ไปตำบล
ผมเห็นอาคารเลย
ดงมะทองไกลไหม
เดี๋ยวครับ
ร้อย
ดงหม้อทองอัน
ร้อยน่าจะได้
ท่านสถิตไปดงหม้อทองไก่ปันได
เอ่อประมาณยี่สิบกิโลครับ ยี่สิบกิโลประมาณ
ไม่รู้
ยี่สิบ
ยี่สิบกิโลครับตาครับ
ยี่สิบ
ครับประมาณยี่สิบกิโลครับ
เออไม่เป็นไร ว่าอีกจุดหนึ่งไม่ใช่ไปลงอยู่ที่ดงมะทอง
นี่เป็นแบบแบบแบบ
วันเดียวกันครับ
เอา
ฟอร์มอะไรนะ
ไม่
โครงการเดียวกันนี่แหละแต่หลวงตาเนี่ยจะ
อ๋อแต่คนละ
ที่ที่ผมส่งไป
ไปแต่ว่า
ครับ
ให้เห็นบ่
ในอำเภอเรานี่ก็มา
ครับ
ตัวนี้
ตามก็ได้สองสถานที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
กำหนดการ
สาธุอนุโมทนา
ที่เราผมส่งไปไปได้
ครับ
บางอำเภอที่อำเภอทองที่สาม
อ่า เอาเอาตัวนี้เด้อ อืมโอ
มันอยู่ใกล้กันแล้ว
วันที่สอง
เค
ไปง่ายมาง่าย
บออันนี้ตัวอย่างก็คือ
ครับ
ขอบคุณญาติโยม
ครับตัวอย่างของโรงเรียนสว่างแดนดินอ่า ท่านรองก็ไปเปลี่ยน เฉพาะโรงเรียนไอ้ชื่อโรงเรียนแล้วก็วันที่เนาะนอกนั้นก็เหมือนกัน
ได้มาแล้ว ก็จะได้ทำบุญถวายทำพิธีถวายหลวงตา
ครับก็เหมือนกัน
ก็จะบอก
นะ อ่าส่วนที่ที่เขาขอมาทางโรงพยาบาลขอมาก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมส่งเอกสาร
เจ้า อาวาสเจ้าคณะ จังหวัดมาร่วมทำบุญด้วย
ครับ
ให้ทางโรงพยาบาลที่
ว่า ว่าราชการจะเป็น
สกลนครที่เขาขอมานะ
ครับผม
ขอหลวงตามา
ถวายหลวงตาหลวงตาก็จะมอบให้ท่าน
เดี๋ยวหาว่าแอบอ้าง
ครับ
หลวงตาก็จะบอก
อ่านี่นะ
ไม่สถานที่ใดก็สถานที่หนึ่งจะเป็นที่โรงพยาบาลนั่นแหละไปให้ทางโรงพยาบาลได้จัดสถานที่ให้
ขึ้นแล้วเอกสาร ครับนั่นแหละ
อันนี้คือ
จะทำบุญตรงนั้น
ครับเอกสารทางโรงพยาบาลสกลทางแพทย์สกลเขาขอขอขอ
ครับ
อันนี้หลวงตามาเครื่องผ่าตัดนะ
เอาอันนั้นไปด้วย
อืม
ครับ
เดี๋ยว กำหนดการให้ท่านด้วย
แล้วครับผม
เอากำหนดการให้ท่านด้วยไอ้นั่นน่ะ
กำหนดการ
ตัวอย่างนั่นน่ะ
ครับ ให้แล้วปู่
อ่า
ให้ให้แล้ว
ก็
เรา
ครับปู่
ก็ไปเปลี่ยน
ก็ปรับมาเป็น
ให้แล้วเนาะ
วันอ่าเป็นที่
เป็นของโรงเรียนเรา
ครับ อ่า
เพราะว่า เพราะว่าวันวันที่สามเนี่ยก็คือเป็นตัวนี้เลยนะคะ
ครับเราเราเราเปลี่ยนแต่วันที่ของเราเนาะอ่าเปลี่ยนแต่วันที่แต่ว่ากำหนดการพวกนี้มันจะเหมือนกันหมดเลย
อ่า วันที่สี่
ท่านรองเราก็ทำหนังสือแจ้งประชาสัมพันธ์ไปที่ไปที่ที่ว่าการอำเภอ
ครับ
แล้วก็แจ้งไปที่
ครับ
ให้ให้แจ้งต่อไปที่กำนันผู้ใหญ่บ้านในในเขตพื้นที่
ครับ
เพื่อร่วมปฏิบัติธรรม
ครับ
ครับ
อืม